นะ อ่ะได้กี่กล่องเนี่ย สี่กล่องนะครับจัดไป เฮ้ย <laughs> โอ้ได้ตัวแดงนะครับโอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> เออเอาว่ะนะครับ เออ <laughs> เออ ได้ตัวฟาร์มนะครับเออนะ <laughs> น้องบอกยินดีด้วยเออ ได้ตัวแดงเฉยเลยนะครับเออ ยังไม่หมดกล่องนะนู่นกระเด็นไปนู่น เออนะครับน่าจะหมด น่าจะหมดบุญแล้วนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับเออ <laughs> เออ น้องในเกมบอกใครได้ใครได้ <laughs> เออไม่บอกนะครับว่าใครได้ เออ นี่นะครับ เออนะเปิดกล่องแรกได้เลยนะครับ Healer ที วี Woman นะครับระดับเมติกนะครับ อืมออกไปแล้วสาม หมื่นหกพันนะครับ เออนะ ไอ้น้องน้องนี่ขอตัวเอาตัวอะไร